สวัสดีค่ะแม่แม่หมอหน่อยจาก Doctor Noi The Family นะคะ วันนี้ก็หมอหน่อยตื่นเต้นมากเลย เพราะวันนี้นะคะจะมาทำอาหารให้อันนากินเป็นมื้อแรกนะคะ แล้วก็จะมาลองดูว่าอันนาจะยอมกินหรือเปล่า จริงๆ แล้วตอนนี้อันนาประมาณ สี่ เดือน ยี่สิบ วันนะคะ ยังไม่ถึง หก เดือนเนาะ ถ้าตามหลักการแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรเริ่มอาหารให้ลูกเนี่ยประมาณที่ หก เดือนนะคะ เนื่องจากช่วง หก เดือนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกจะพร้อมในการทานอาหารนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะมันก็จะมีทรายที่จะสามารถสังเกตได้นะคะว่าลูกมีความต้องการหรือว่าความพร้อมในการกินอาหารบ้างหรือยัง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหนังสือเขียนนะคะ ว่าสามารถที่จะเริ่มทดลองให้ลูกทานอาหารได้ตั้งแต่ สี่ เดือนเลย แต่ว่าไม่ควรให้ลูกทานอาหารก่อน สี่ เดือนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นระบบทางเดินอาหารของลูกจะยังไม่แข็งแรงเพียงพอในการย่อยอาหาร แล้วก็พวกระบบเกี่ยวกับการกลืนของลูกนะคะ ก็จะยังไม่ดีพอนะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตนะคะ ว่าลูกของตัวเองเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็สามารถทานข้าวได้หรือยัง จริงๆก็จะมีทรายหลักๆอยู่สี่ทรายนะคะ ที่จะสามารถสังเกตได้เนาะ อันแรกนะคะก็คือว่าลูกอ่ะจะต้องตั้งคอได้ตรงแบบนี้นะคะ ก็คือคอต้องแข็งแรงนะคะ ไม่พับเนาะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะเกิดการสำลักได้ อันดับที่สองนะคะก็คือลูกสามารถที่จะนั่งได้ จริงๆอาจจะไม่จำเป็นต้องนั่งแบบได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ต้องสามารถที่จะนั่งเก้าอี้พวกประเภท high chair ได้ สามนะคะ ลูกจะต้องไม่มี tongue thrust reflex ซึ่ง tongue thrust reflex นะคะจะเป็น reflex ที่พบได้บ่อยในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะคะ เพราะว่าลูกเนี่ยเขาจะมี reflex ในการป้องกันตัวเองไม่ให้สำลักเนาะซึ่ง reflex นั้นน่ะก็จะเป็นลักษณะของอาการดันลิ้นของลูกนั่นเอง อาการดันลิ้นของลูกเนี่ยจะหายไปช่วงประมาณ สี่ถึงหก เดือน ถ้าอาการดันลิ้นหรือว่า tongue thrust reflex ของลูกหายไปนะคะ แสดงว่าการกลืนของลูกก็น่าจะดีขึ้นแล้ว ก็น่าจะพร้อมในการให้เริ่มอาหารได้
Okay.
อันดับสี่นะคะ ก็คือลูกต้องมีความสนใจที่จะอยากกินอาหารเนาะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตได้นะคะ ว่าเวลากินหรือว่าเวลาทานอาหารใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ลูกจะแบบพยายามอยากจะคว้า อยากจะเอาเข้าปาก อยากจะกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นความสนใจในอาหารของลูกนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกมีสี่ข้อนี้นะคะ ในช่วงประมาณ สี่ถึงหก เดือน สามารถที่จะเริ่มทดลองให้ทานอาหารได้ คำแนะนำนะคะ ในช่วงก่อน หก เดือนไม่ควรจะให้กินเอง ควรจะให้เป็นอาหารบดละเอียดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าการกลืนของเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงพอ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะหมอหน่อยจะมาทำอาหารมื้อแรกให้อันนา จะเป็นข้าวบดผสมนมแม่ เพื่อจะทดสอบว่าอันนาเขาจะยอมกินหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ว่าอันนาจะยอมกินหรือเปล่านะคะ ตอนนี้หมอหน่อยจะมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำอาหารมื้อแรกให้อันนาก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องทำอาหารเด็ก จริงๆแล้วเครื่องทำอาหารเนี่ยมีประโยชน์มากเลย เพราะว่ามันจะทำได้หลายอย่างเนาะ มีเครื่องเดียวก็สามารถทำได้แทบทั้งหมดเลยนะคะ หมอหน่อยก็จะเตรียมมื้อแรกนะคะ เป็นข้าวหุงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำน้ำสต๊อกเป็นน้ำสต๊อกของตัวแครอทนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการป้อนอาหาร หมอหน่อยก็จะมีถ้วยนะคะ แล้วก็ช้อนสำหรับเด็กนะคะสำหรับป้อนอาหารเด็กเนาะ เป็นช้อนขนาดเล็ก แล้วก็อาจจะเตรียมผ้ายางกันเปื้อนนะคะ ตัวแบบลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาที่ป้อนเนี่ยมันก็จะได้ไม่สกปรกนะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ต้องเตรียมเก้าอี้สำหรับป้อนอาหารนะคะ แนะนำเลือกเป็นเก้าอี้ high chair นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำอาหารกันเลยนะคะ ก็หมอหน่อยเลือกใช้เครื่องทำอาหารเด็กนะคะของ Oonew รุ่น Master Chef นะคะ เนื่องจากมันทำได้หลายฟังก์ชันดีเนาะ คุณแม่ต้องใส่น้ำลงไปนะคะ จะมีช่องเติมน้ำ หลังจากนั้นเราก็ปิดจุกเนาะ safety lock อีกชั้นหนึ่งโอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นหมอหน่อยจะหุงนึ่งข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าอยากให้ข้าวเนี่ยมันนิ่มๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดที่เขาให้มาอยู่แล้วนะคะ อ่า เราก็ใส่อันนี้ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมี safety lock เนาะ ก็คือเป็นการล็อกเพื่อความปลอดภัยนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องนะคะ ก็จะนึ่งสักประมาณ สิบ นาทีนะ เลือกโหมดนึ่ง แต่ว่าลดเวลาลงมา อันนี้เราสามารถเลือกเวลาที่เราต้องการได้ โดยส่วนใหญ่ก็จะนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่อันนี้นึ่งให้มันนิ่มๆเฉยๆนะคะ ก็ สิบ นาทีน่าจะพอ หมอหน่อยนึ่งข้าวเสร็จแล้วนะ โอเค นี่ก็จะนิ่มขึ้นนะ เห็นไหม แล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นนะคะหมอหน่อยก็จะนึ่งผักต่อนะคะ ก็หมอหน่อยจะใช้แครอทนะคะในการนึ่งเพื่อเอาน้ำซุปของแครอทนะคะ มื้อแรกของอันนาอาจจะยังไม่ต้องกินผักนะ เพราะว่าจะเน้นเป็นข้าวกับผสมน้ำนมนะ แต่ว่าอยากให้มีวิตามินเพิ่มมากขึ้นนะคะ เวลาการนึ่งนะคะก็สามารถใช้ตะแกรงที่ให้มากับเครื่องนะคะ ตัวนี้สามารถนึ่งได้เลยนะคะ หั่นแครอทนะคะ แล้วก็เทลงไปเลย นี่นะคะ เทลงไปเลยนะคะหมอหน่อยเทน้ำของข้าวออกไปบางส่วนนะคะ เพราะว่ากลัวว่าน้ำที่เวลาที่จะปั่นกับข้าวเนี่ยมันจะเยอะเกินไปเนาะน้ำในเครื่องมีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเติมก็ได้ เมื่อกี้เช็คแล้วว่าน้ำน่าจะพออยู่นะ แล้วก็ปิดฝานะคะสำหรับตัวแครอทนะคะ ก็ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หมอหน่อยใช้ ยี่สิบ นาทีนะคะ กดแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็กดเริ่มนึ่งได้เลยนะคะอันนี้นะคะก็จะได้แล้ว ความเข้มข้นประมาณนี้ประมาณโยเกิร์ตแบบนี้อันนาน่าจะกินเนาะอ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมให้อาหารอันนามื้อแรกกันนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาเตรียมเก้าอี้ high chair ให้กับอันนานะคะ ก็ปรับความสูงตามต้องการนะคะ ปรับได้เลยแบบนี้นะ โอเค หลังจากนั้นก็ให้อันนานั่งเก้าอี้ได้นะคะ อันนาเหมือนจะอยากกินนะคะ แม่ๆ เดี๋ยวมาหน่อยจะลองป้อนอันนาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่าอันนาจะกินหมดหรือเปล่าเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปป้อนข้าวอันนาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ